เออร์ลิง โบท ฮาแลนด์นะครับ มีความสำคัญยังไงกับเชลซี เดิมทีเขาอยู่ทีมดอร์ทมุนด์นะครับ และเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่ผมว่าจะทำให้เชลซีมีความน่ากลัวมากขึ้น และปลิดชีพทีมอื่นได้มากยิ่งขึ้นด้วย และเขามีความสำคัญมากกว่านั้นไหม ผมว่ามีแน่นอนและโค้ชเตี้ยจะมาพูดหลังคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ก็คือช่อง The Master Seed Channel นะครับ วันนี้เรามาจั่วหัวนะครับว่าคุ้มไหมนะสำหรับเชลซีที่จะซื้อ Erling Braut Haaland นะครับ
ครับ
ผมอาจจะสะกดไม่ถูกนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาท้องถิ่นเขานะครับ มาจากทีมดอร์ทมุนด์ที่พูดไว้ข้างต้นนะครับ และมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ที่เชลซีจะต้องซื้อคนนี้มานะครับ และจะเปลี่ยนชีวิตของเชลซีได้หรือไม่ ขอโค้ชเตี้ยนะครับมานั่งวิเคราะห์กันวันนี้
โอเคครับวันนี้ผมเรามามองที่มุมมองของทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีใช่ไหมครับตอนนี้ทีมเชลซีเป็นทีมที่บอกว่าฟอร์มกระท่อนกระแท่นมากแล้วก็เป็นทีมที่ตอนนี้ศูนย์หน้ายิงไม่ได้เพราะว่าตอนนี้กองหน้าของเชลซีมีติโมแวร์เนอร์ชิรูแล้วก็ทอมมี่อับราฮัมแต่ถามว่าตัวเนี้ยเชลซีเรามาถึงคุยถึงประเด็นว่าเป็นทีมที่ลงทุนมากที่สุดในการซื้อตัวช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา200กว่าล้านปอนด์เช่นพวกมีนักเตะหลายๆคนที่หลั่งไหลเข้ามาในทีมเชลซีเช่นพวกไคฮาเวร์ตติโมแวร์เนอร์ที่เราเคยพูดถึงกองหน้าทีมชาติเยอรมันแล้วก็มิดฟิลด์ของเยอรมันแต่ตัวเนี้ยทีมเชลซีเป็นทีมที่ปืนฝืดมากแล้วก็แพ้และกองหน้ายิงไม่ได้
ใช่
ที่วันก่อนที่ผ่านมาที่ชนะทีมเชสแตม 3-1 ก็คือเจอทีมในลองบอลมากตอนนั้นคือทอมมี่อับราฮัมก็ทำประตูได้ทำแฮตทริกได้แต่ถามว่าแต่ที่เรามาคุยการจัวหัวเรื่องนักเตะของทีมชาตินอร์เวย์สโมสรเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์เฮอร์ลิง
ลองบอลมากๆ
บราวน์ฮาแลนด์หรือเฮอร์ลิงฮาแลนด์
เป็นสัญชาติ
เป็นสัญชาตินอร์เวย์เป็นนักเตะที่ตัวนี้ได้รับการหมายตาหมายมองจาก
นอร์เวย์
big name หลายๆทีมในเกาะอังกฤษหรือทีมใหญ่ๆในทวีปยุโรปแต่ถามว่าเชลซีมีความสำคัญในการซื้อตัวไหมเนื่องจากมีข่าวหลายๆข่าวว่าอยากได้นักเตะคนนี้มาพอสมควรในการซื้อผู้เล่นเข้ามาเสริมในแดนหน้าเพราะตัวเนี้ยทั้งชิลูแวนเนอร์ทอมมี่อับราฮัมบางนัดไหนถ้ายิงได้ก็ยิงไปเลยแต่ถ้านัดไหนยิงไม่ได้ก็ไม่ยิงเลย
บอท ถ้าเกิดนัดไหนที่เจอแบบคู่ต่อสู้ที่หินหน่อยก็จะไม่ได้สกอร์
ครับแต่ในมุมมองผมบอกแล้วว่าเฮอร์ลิงฮาแลนด์เนี่ย น่าจะเป็นการตอบโจทย์หรือไม่ก็ต้องดูอีกทีเพราะว่าลีกเยอรมันกับพรีเมียร์ลีกมันต่างกัน
อืม
พอสมควร
นั่นแหละเป็นการตัดสินใจที่ผมว่า ทางแลมพาร์ด นะครับ ชอบมอง กองกลางเป็นกองหน้า
ใช่ครับใช่เพราะว่า
ผมกลัวตรงเนี้ย
แต่
กลัวตรงนี้จริง
ตัวเนี้ยเราก็ต้องมามองว่าถ้าการ ที่ถ้าจะซื้อเฮอร์ลิง ฮาแลนด์มาเนี่ย
ๆอืม
ต้องทุบสถิติเพราะว่ามี100ล้านปอนด์ up
อืม
นักเตะคนคนนี้เพราะว่าเขายังเหลือสัญญากับดอร์ทมุนด์อีกเยอะ
ครับ
แล้วก็ด้วยฟอร์มการเล่นอะไรหลายๆอย่างก็มี2อย่างคือเหมือนเป็นดาบสองคมถ้าซื้อมาแล้วใช้งานแล้วยิงได้เลยถือว่าประสบผลความสำเร็จ แต่
ผมกลัวอย่างนี้ครับ
ครับ
กลัวว่า แบบที่โค้ชเตี้ยพูดว่าซื้อมายิงได้เลยแต่พอไประดับ ลีกกลางๆฟอร์มแกว่ง
มันก็เหมือนพวกคายฮาเวตกับแวนเนอร์
ใช่
ตอนแรกมายิงได้หลังๆมาเขาจับทางเริ่มยิงไม่ได้ละ
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ ผมว่าก็ต้องรอดูของเชลซีเนาะว่ากุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดจะเอาไงแต่ผมก็เชียร์นะครับว่าให้ซื้อลองซื้อนักเตะคนนี้เข้ามาเพราะว่า
อืม
เราก็เห็นได้แล้วว่าสถานการณ์โควิดแบบเนี้ยเสี่ยหมีเจ้าของทีมไม่มีผลกระทบเลย
อืม อืม
ในการเอานักเตะคนนี้เข้ามา
อืม
ในการซื้อตัวเข้ามา
อืม
ผมคิดว่าเชลซีซื้อได้
อืม
ครับผม ครับแต่ผมมั่นใจว่าเชลซีสามารถซื้อนักเตะเอามาเข้ารังได้
อืม
แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวนี้น่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์หน้า
อืมซัมเมอร์หน้าโอเค
อาจจะเป็น big deal ก็ได้ครับ
ครับก็ว่าดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็โค้ชเตี้ยมีคำถามไหม
ครับ คำถามบอกว่า เฮอร์ลิง เบลฮาแลนด์เป็นนักเตะสัญชาติอะไร
ครับเป็นนักเตะสัญชาติอะไรนะครับ
ใช่ครับ
ก็มีเสื้อให้
ใช่ครับ
จับฉลากนะครับก็ตอบถูกก็จะเข้าไปจับฉลากกันเลยในประมาณต้นเดือนนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสุดท้ายคือกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ ฟุตบอลทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ